ดิแม่พระเจ้าติสะแม่แหละนำเอะเกโลอยู่ดิแม่พูดแต่ละ ลุแต่ศึกษาดิพระธรรมดิแม่พูดแต่ พระธรรมเปิดนำอะมาเปศึกษางอนดิแม่พูดแต่แกหนึ่งพระธรรม ละอาสมเอ็นบทเก้าสไตม คติหอยละคอสติ หนึ่งพระธรรมละอาสมเอ็นบทเก้าสไตมคติหอยละคอสติ มาอ่ะต่อให้ ยมเซปุยเฮรุโงละอยู่อับต่อให้ กษัตริย์ดาวิดเยี่ยมลำเรืออันกาโซระพอมแต่หนึ่งยุมอับซาโลมเซ อาเซลัง กันเปตาหันอยู่ดาวิด ปุย ในสิงเซ และเตือไม่เป็นคนไล ระพอมหลังเตืองมูหนึ่งมองโมตาหันเซ และหลวงโซระพอม กษัตริย์ดาวิดกายยุมกวนแต่เซ ในสิงเซ โมตาหันพระเรียกตัวยวงมหานาอิม ตอกโมตาหันพระต่อหากันรูปแต่ แม่ระพอมสุกิกแต่โห กษัตริย์ดาวิดเซเลิบหน้าแต่เยื่อมไม่เรียง อ่ะไอต่อใครเฮ้เฮอับซาโลมกวนไอ อับซาโลมกวนเมไอ อับซาโลมประมากวนแจไอ อ่ะลอบเซ ยมเซอยู่อับเรียกโรตัวเนียกษัตริย์เซอ่ะให้หลัง สิ่งนี้เนาะให้ปะไอเกือเพอโมกวนแจแต่เตืองโอ้ยสุกิกปิงไอ โมเซไอมาปังไกชีวิตป้าแม่ชีวิตกวนละเมกวนละเปิ้นเปะ แม่ชีวิตประเปิ้นเงียบเปะเตืองประเปิ้นระประเปิ้นเตียวเงียบเปะ ปะรักนำเปะเปะเกลยุแต่ ปังมาเกล ปังมาเกลเปะยุโมปะรักแต่ สิ่งนี้เนาะให้ อาอิทีในโอปะรักใจปะมาปุย ตาหันยุเปะแม่โมตาหัน ยุเปะเตืองโอ้ยเสไอที ไอยุงที มาไอมนังอับสมลม มายุมเอเตืองโอ้ยจะมาเสปะปุกละปะ ไม่ปะโกเฮาเกาะลมระพอมโมกวนใจอยู่เปะเปเลียใน ดาโพอยู่ต่อเซโห อาสัญญาอังเบื่อมวยพระเจ้าต่อให้ เหนี่ยสกายเต้าประเมเอาแม่เปะที่ปุ้ยนำในนอกขซ้อมให้ และลวงให้เสือเซิบแม่ละเปะหาเปะไอเกิดละเปะเตืองโอ้ย น้ำยำคนดุล่างเปะหอยเปะเลียให้อาเซละ กษัตริย์เซโกเฮานำหอยโบตระเบือเมืองเซ เงามนะเซ โมตหันยำไอยุงเอากษัตริย์เซโบตระเบือเมืองเซหอยกะเคกษัตริย์นะเซ ยำเซโมอิสราเอลโมอิสราเอลหนึ่งไอตังคนต่างต่อไอหนึ่งเนี่ยแต่ไอเตืองโอ้ยแต่ ยิดีแม่พระธรรม ตอนให้แหละปะเกือเอโลโร เฮียนยุงปะเนิม หนึ่งติเจือ ปะเกิดแก่หนึ่งพระธรรมตอนให้ มาโร ปะไมโรเอเฮียนยุงเนิมหนึ่ง เกิดบทเฮียนอยู่ ดาวิดนี่แหละเป็น ปะโลเอเฮียนยุงเนิมหนึ่ง พระเจ้าเกาโรปะมาโยอาบ ปะมาทหารอยู่ดาวิด เป็นประเภก กษัตริย์ดาวิด หนึ่งประเกิดหลัง กษัตริย์ดาวิดเปลยลำเรือไล่ตระพอมแต่หนึ่งยุมอับซาโลม ในเวลาตีหนึ่ง การยุมอับซาโลมนำระพอมไม่มวน หอยละ มัวทหารอยู่เตืองโอ้ย ภาพที่ภาพหนึ่งดาวิดปังมาโซลำเรือระพอมตก กาพอยระโงละประมาอยู่อับกษัตริย์ดาวิดที่เยื่อมลำเรืองกาโซระพอมเดหนึ่งยุมอับซาโลมเส กันเป มัวทหารอยู่ดาวิดในสิงเอเซ เลเตือแม่เป็นควรไล่ระพอมอยู่เตืองโอ้ยหนึ่งมองทหาร และหลวงโซระพอมกษัตริย์กายุมกวนแต่ ในสิงเอเซกายปำระเอ็นหา แขทหารอยู่แต่เรียกคอยตัวยวงมหาในอิมตกทหารปำระเรียก ตะเอาน้ำเลือสุกิกแต่หนึ่ง กาเซระพอไม่มวนเปิดโลกโมเซ มวนหนึ่ง เกียอยู่แต่ยุ่ม จัดการแต่เปเกลอยู่กษัตริย์ดาวิดปะมา กวนเปิดตั้งที่แต่เป็นกษัตริย์ แข่งพูดแต่ไม่เปื่อแต่ โมเสโลยุยุ่มแมง แทนที่จะนำเกลือระพอม ไม่มวนหอยละดาวิดปังมาละเตือ เกลือ ระพอมไล่ระพอมโซละหอยละ นี่มามาดอกเส ตั้งโรหัวคอ ประทำเปโลเอศึกษาดิแม่ปูแต่นอกกษาเป็น หัวข้อเกื้อความสำคัญละปุแต่ ยิมมาเสนึงกันอยู่พี่กันเอาเอสนะแรงปูแต่อยู่ดีแต่กันดิแม่ปูแต่ เอไม่เกื้อความสำคัญละปุแต่ ตอกโรอยู่ประมาโยอับ เพกโยประมา โยอาเพประมาดาวิดหนึ่ง กษัตริย์ดาวิดมาดาวิดเทมาระดับกษัตริย์อันแหละ ประมาเกิดแต่ไหล เกิดแต่โซลำเรือระพอมอาเตาโอโซและระพอม ในภาพที่เจือแหละ อับซาโลมมาคูอาริประมาโดดาวิดจัดการไหม ดาวิดแต่โคเกลือลันตีแต่ โซระพอมลอนหนึ่ง เบียงอดโรประมาทหารอยู่แต่ เปเฮารูปประตงตกอาประมาอับซาโลมละ หนึ่งขอพร ปะไอเกือปโมกวนใจที่เตืองโอ้ยเตือสุกิกปิงงานนึง โมเสมาอาแม่โมตาหันไอมาเพิ่งเกยชีวิตปะ แม่ชีวิตกวนเมกวนเปิ้นปะ ชีวิตประเปิ้นเงียปะเตืองประเปิ้นเตี้ยประเปิ้นเงียประเปิ้นระเงียปะ ปะรักนำปะเกลอยู่แต่มาแม่อับสโลม ปะมาเกลไปอยู่ปะรักแท้ สิ่งนี้น้อยไอทีในโอปะรักใจโมปะมา ปืนนายทหารอยู่ปะ แม่โมทหารอยู่ปะเตืองโอ้ยไอทีไอยุงที มาไอ้นางอับสโลมเสไม่ยุมเอเตืองโอ้ยจะมาเสปะปุกละปะอาเซละดาวิด มามวยให้นี่แหละประสบเกิดเป็นบทเรียนโลเอเฮียนยุงดีหนึ่งแม่ปูเด เอา ดีเอยูดีเอกันดีแม่ปูเด กัน เกือเอปมาโร ความสำคัญละปูดมาประจำเป็น แม่ระลำเลือแลเด กษัตริย์ดาวิดเฮดาวิดเฮมเบีย นักเอาเต โคงอดลอนโกดนง งอดลอนรักและปะมาอับซาลม ปะมเบีย ปุยเฮนปะยอมยุมกรอ ปะยอมเฮาระตงปะมาดาวิดเส นิมามาดอกเส อยู่อาเพนดวนโรปะมาดาวิดปะไม่เป่าเกาะลมโมกนใจอยู่ปะเลียนี่ แต่โอปอยู่ดอกเสอาสัญญามเบื่อมวยพระเจ้าตอกให้เนื้อสกายถ้าประมีเอามาปฏิปุยนำในนอกกระเซ้าไหม เฮาเฮาปะเลียให้อาเซละ นึมยำเคียงมาระปะนึมยำมาปะกนดูหลังหอยปะเลียให้ปะเส ดีกวยแต่อยู่แต่ปะสืบหมอให้แต่โอปะเฮาเกาะลมอาเซ เนี่ยมาเสียดาวิดโกเฮานำ ไม่เฮาอยู่นำปะมาโมตาหันเต แม่มาโรเคปะมาดาวิดเบื่อ เกือเราเป็นข้อคิดละเอโอ ความสำคัญเกือไอ้ความสำคัญละพูดได้ มาประสำคัญ ต่ออาแหละ เอเกียเป็นนงตัวอยู่แต่ ปูโรเกือ ระพอมไหล ระพอมโซ แม่โคงอดลอนเอติแต่ เป็นควร รำตกเอละปะมาปุยหัน เอเตเลยมาเปธรรมดาปกติแหละเยี่ยมอยู่เอปัญญักอยู่เอปัญหา เอก็มัก สงอดโกดนง โคแลนโกดนง เบียงอดแม่ปะมาปุยหัน ไปอยู่โรตอกอยู่เอโร เบียงอดปุยหันปุยหันเป พร้อมละเส ต่อสู้แต่ พร้อมละเสเป็นแต่กำลังใจพร้อมละเสเริ่มแต่เอ จึงได้เอโอเกือความสำคัญละปุยโมเส ที่สงิ เอสมาโรเอานง ปั๊มโอกายแหละไปเกียเป็นอยู่โกด ปุยเกียลูกโรมดำเบื่อโกดไอ มาลูกโรมเบื่อเริ่มปุยให้แต่ ยี่มามาดอกเสเกือโรปธรรมตอนให้แหละ เป็นประเพิกเอหนึ่ง เอเป็นโตหนึ่งโกดไอจำเป็นเปิงปุยให้ ไม่เอเฮียนยุงหนึ่งกันจะเกิดแต่ความสำคัญละปุยให้โน ตกโรอาโยอับ ประมาณนายทหารอยู่ดาวิดเทละดาวิด ปะตามเกื้อปฏิแต่ไล่ลนระพอมกายยุมอับสลม ปะสเปปปุย ปมาโมทหารอยู่แต่เตืองกองทัพ ไม่ประใจเฮา เฮาเกาะล้มอันในเวลาเปลี่ยน เกื้อไม่กำลังใจแล้วเดิมบสโลระพอม เดิมโมเสสยุเกื้อความสำคัญหลัง อยู่อัพอัพเรียงมันเลยละดาวิดแหละ ปะรักปะปะเกลอยู่แต่ เกลไปอยู่ปะรักแต่ ปังมาปกติแหละเอะ เยี่ยม เอาเดแม่ไปยักละแต่เอะคงอดแอโกดนง ตกโรดาวิด ดาวิดเต็มเบียงอดแกทหารหุน เพื่อพร้อมละเธอ ยุ่มกรอแต่รูประตงแต่ โคงอดระพอมโซระพอมไล่ถึงกายยุมประมาอับสโลมเสนง การอยู่ดาวิดตอกเทเกือโรโมตหันนี่ เอาตัวไม้ชุมระพอมแดงกา ฟังชุมระพอมตอกเทเมื่อดาวิดเมเกาะลมเม นุ่นเมระพอม ปุยโมเสเมเม เป็นลังทหารอยู่ อยู่ทหารอยู่ดาวิดตกแพรมจัง ฮิมาเซียนอกสะ เกิดประธรรมตอนให้เป็น พลเรเฮียนยุงเนิมหนึ่ง เพื่อพระเจ้าพูดเรียนแดนละเอ ละสเกยความสำคัญละปุยให้ดอ ไม่ตัวเอกงอดละโนโกดนงแหละ เพื่อพระเจ้านำเพื่อแม่ปีมูนำเปียครุยโกปในนอกสะ เพื่อใครอิงโครงปัวการปกป้องอยู่พระเจ้าอดแม่บะ อดมาชุมเรียงเนี่ยปัวพระเจ้าเป็นเรียงแดนนะบะ ปอดโมดันกอปัวพระเจ้าเป็นหมดหมอนำการรักษาเบื่ออำนาจราชอยู่ แม่นำคราโครงนำกันอยู่เพื่อตลอดสิ่งน้อยครุยโกปยี่ที่แม่พระเจ้าพิมุนเอครุยโก